สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับหมา Pikachu ของเรานะครับ นี่อ้าวนี่หมา Pikachu ร้องเลยครับร้องนี่อ้าว วันนี้จะมานำฝูงสัตว์เดินข้ามถนนกันนะครับกับหมาม่วงนี่หมาม่วงอ้าวร้องนะครับหมาม่วงกับหมา Pikachu ตัวนี้ อ้าวเอาร้องกันใหญ่เลยเอา อ้าวเนี่ยไดโนเสาร์ตีกลองของเรามาอีกแล้ว อ้าวตีดิ เอาไม่ยอมตีกลองเลยเนี่ย ตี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  อ้าวเนี่ย อ้าวจะมานำฝูงสัตว์เราเดินบนถนนกันนะครับนี่ มี Godzillas เดินนี่ อ้าวไดโนเสาร์คอยาวตัวนี้ อ้าวเดิน ไดโนเสาร์คอยาวอีกตัวหนึ่งนะครับ เดินต่อแถวกันไป เนี่ยต่อแถวกันไปต่อแถวกันไป อ้าวไดโนเสาร์มีปีกครับ เจ้าแหนมคึกครับเจ้าแหนมคึก อ้าวเดินไปดิเลยเนี่ย เดิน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 ต่อแถวกันไปเลย อ้าวมีปีกอีกตัวนะครับมีปีกอีกตัวหนึ่งเดินกันไปเดินกันไปเดินกันไป อ๋อเดี๋ยวเจอควายแล้วดีกว่า ควายวิ่งนี่ครับควายวิ่งนี่ครับ เอา ควายควาย เอาช้างช้าง เอาช้างไทยตัวนี้ครับช้างไทยเอาวิ่งนี่ครับเอา ควายลงไปนอนแล้วครับ เอา เอาช้างครับช้างเอาช้างเอาช้างสองตัวนี้เดินตามกันไปแล้วครับเอาจะล่วงกันหรือเปล่าครับ เอาช้างครับช้างเอาช้างลงมาแล้วเอาล่วงมาแล้วเอามุดไปแล้ว เอานอนดิ้นไงนะครับตอนนี้ ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย